สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปตลาดในมา ตลาดคลองถมมันละเอิ้นว่าตลาดคลองถมเนาะเดี๋ยวเขาสิว่าเฮาอัน เขาเอิ้นอีหยังล่ะ เดี๋ยวเขาจะว่าเราเนี่ยไม่อัปเดตเลยเขาเรียกตลาดคลองถม สมัยก่อนเอิ้นตลาดในไปได้ทุเรียนมาพี่น้อง โลละ300 บาท ซึ่งเนื้อใหญ่ๆไอ้พูใหญ่ๆแบบนี้เลย เนี่ยไม่น้อยนะ โอ้ยล่มล่มพี่น้องล่ม มื้อนี้นะสิพายุเข้าเขาบอกว่าฝนจะตกตอนช่วง6 โมงแลงแต่ตอนนี้คือว่าซ้อมก่อนพี่น้องล่มล่มคักล่มตั้งแต่อยู่ตลาดละ เออลมเยอะตั้งแต่อยู่ตลาดแล้วแล้วบอกว่า ซื้อทุเรียนอยู่ไหมพี่น้อง เต็นท์ไหม เออ เต็นท์ที่กลางอ่ะ มันกระเพื่อมเลยเด้หน้าตื้นเลยหน้าเสียเลยข่อยอ่ะ แบบดีแต่ก็มีคนซอยจับกันเยอะกะ ไม่เป็นไรก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็กลับบ้านอย่างไว แม่เสียหายจน แล้วยันเจ็บ <laughs> เจ็บอีกรอบ ลองจากภูที่เล็กเลยนะ ลองจากภูที่เล็กเลย เลิศเลิศเลิศ อร่อยอ่ะ300คุ้มแฮง ตอนแรกข่อย ซื้อมาข่อยบ่ได้คาดหวังแหมพี่น้อง ข่อยบ่ได้คาดหวังถึงความแบบว่า ความแซ่บของมัน เพราะว่าข่อยมีความรู้สึกว่า มัน ก็ยังว่าล่ะ อาจจะเป็นเพราะดูถูกของถูกก็ได้ กลัวว่ามันไม่อร่อย แต่มันก็จะแอบมีเนื้อแบบ อย่างเงี้ย ปนแทรกมานำก็ธรรมดาแหละเนาะเป็นการค้าขายเป็นกลยุทธ์กลไกของตลาด ไม่แย่นะ คิดว่าเละๆแบบเนี้ย ที่แอบแทรกมานำพูเนี่ย คิดว่าจะออกขมออกหยังไม่หวาน อือหือ หน้าผัวเหมือนมีคำด่า อือหือ ฉ่ำ ฉ่ำมาก แซ่บ มาเบิ่งตอนใหญ่ๆเบิ่ง ไม่แย่เนาะ ถึงแม้ว่าเนื้อมันจะบ่ได้ครีมเหมือนตอนช่วงที่เรากินช่วงเดือนเมษาแต่ว่ามันมีความหยาบของเนื้อทุเรียนอยู่ มันมีความหยาบอยู่ แต่ว่ามันก็หวานฉ่ำเหมือนกัน มีความกรึบ อันนี้จะปนขมนิดๆ แต่แทบจะไม่รู้สึกเลย แทบจะไม่รู้สึก ไผตัดกกไม้อยู่น้อพี่น้องเอ้ย มันมีเสียงบ่ ลมก็แฮงได้ขาตั้งกล้องกวยไปกวยมาอยู่ อันนี้ขนาดอยู่ที่หน้าเฮือนแล้วก็เฮือนค่อนข้างบังเด้พี่น้อง แต่ว่าก็เหมือนเดิมแหละ ลมมันก็เข้าได้ทุกซอกทุกซอยเนาะพี่น้อง อื้อหือ เสียงไผ เสียงใครเนาะ ช่วงเปิดประตูอะ ลูกนี่แหละก็กินยาก กลยุทธ์อีกอย่างหนึ่งก็นี่ไง แต่ว่ามันก็โอเคอะ ก็ดีก็พวกขีดละ120 บาทแต่ก่อนอะ มันก็ครีมอยู่แต่ว่ามันบางอันมันก็เกิดจากการไม่ได้ขายเนาะ พอไม่ได้ขายมันก็บอกไม่ถูก มันก็ไม่อร่อยนั่นแหละ พูดไป หรือว่าเส้นปากเส้นคอเฮาอะ มันอาจสิบ่ถึงก็ได้เนาะ ของเขาอาจสิแซ่บอยู่แต่ว่าปากเฮามันบ่ถึงแหม แล้วเนื้อมันไม่ครีมนะ มันจะเป็นฟลุกๆหน่อย แต่ว่าความหวานความหยังก็ใช้ได้ กินมันพูดนี่กินข้าวบ่ได้เลย เบาหวานต้องเข้าแล้วค่ะ ก็ไม่ค่อยได้กินทุเรียนช่วงนี้หรอก แต่แปลกปีนี้ค่อนข้างมาไว หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันส่งออกนอกบ่ได้ มันก็เลยมาให้เรากินได้ไวขึ้น เป็นความคิดส่วนตัวนะ บางคนก็บอกว่าช่วงนี้มีทุเรียนปกติอยู่แล้ว แต่จริงๆข้อยคิดว่าข้อยได้กินกับช่วงพฤษภาหรือเปล่า อย่างมากไวสุดก็เมษา อันนี้กุมภา มกราก็มีแล้วนะ มกราก็มีทุเรียนแล้ว อื้อหือ มัน 8 นาทีแล้วว่ะ ไม่อยากกดออกเลย เพราะว่าถ้า 8 นาทีมันก็มีโฆษณาสองรอบอะ ถ้าสมมุติว่านะ ถ้าสมมุติว่ามีคนเบิ่งจบ แต่ว่าเราก็เนาะ 8 นาทีดีกว่าพี่น้อง เฮ็ดอีหยังถ่า 8 นาทีล่ะที่นี่ หึ ทำอะไรรอ 8 นาที อ้าว ของหนูมาแล้วเหรอลูก
ทุเรียนมา
ไหนมาดูทุเรียน ทุเรียนของนิกกี้ อันนี้เป็นทุเรียนของนิกกี้นะ ไม่รู้อร่อยไหมก็ซื้อมา How much? 500
50 baht.
50 บาท อ๋อ 50 บาท ยกหามาตาตกใจ
500.
เด้อ ถ้า you buy 500 ฉันคิด you ติ๊งต๊องอะ
When you buy same same this for 500, same same thing though.
อร่อยอยู่แต่มันขมนิดๆ
Like this.